สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ วันนี้มีชุดมีดโปรโมชั่นนะครับ แล้วก็ชุดมีดเกรดสะสมนะครับ อ่านะครับ ชุดโปรโมชั่นจะมีอยู่สี่เล่มนะครับ เล่มที่หนึ่งถึงสี่นะครับ งานทิ้งผิวไฟนะครับ ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ ราคานี้มีจนถึง สามสิบ กันยายนนะครับผม ส่วนนะครับเล่มที่ห้า หก เจ็ดที่เป็นงานขัดขาวนะครับ อ่านะครับ อันนี้จะเป็นมีดที่ผมสะสมไว้นะครับ ตอนนี้จะราคาจะแพงหน่อยนะครับ ก็คือว่าผมคัดอย่างดีนะครับ เก็บไว้นะครับ สวยไม่มีที่ติเลยนะครับ อ่านะครับ ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ อันนี้เอาออกจากกรุเลยนะครับ มาแบ่งให้กับเพื่อนๆนะครับ เอาเรามาดูเล่มที่หนึ่งกันนะครับ อีเน็บครับ งานทิ้งผิวไฟ ทั้งหมดที่วางเรียงอยู่นะครับ ทำมาจากเหล็กแหนบนะครับ เป็นงานตีร้อนชุบคมแข็งด้วยน้ำมันนะครับผม ความยาวอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้า นิ้ว ความกว้างอยู่ที่ สองจุดสี่ นิ้วนะครับ สันอยู่ที่ประมาณ หก มิลนะครับ ไล่ปลายนะครับ อันนี้งานเกรดนะครับ ปกติเล่มนี้เราก็ขายอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย อยู่แล้วนะครับ ดูด้ามไม้พยุงนะครับ สีแดงเข้มนะครับ ปกติ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ นี่เป็นราคาโปรโมชั่น หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ สนใจทักทายมาได้เลยนะครับ เล่มที่สองนะครับ กึ่งเหน็บกึ่งแคมนะครับ สวยงามมากนะครับ ตัวที่จะยาวหน่อยนะครับ ความยาวอยู่ที่ สิบสองจุดห้า ยาวมาหนึ่งนิ้ว ความกว้างอยู่ที่ สองจุดสี่ นะครับ สันก็ประมาณ หก มิลนะครับ ไล่ปลายนะครับ ปาดผิวสวยงามนะครับ ด้ามสีแดงเข้ม ลายสวยนะครับ นี่ครับ ดูลายไม้ครับ สวยงามมากครับ ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ นี่เลยครับ ช้าอดหมดก่อนนะครับผม เล่มที่สามมีดแคมป์นะครับ ตัวนี้ยาวมากนะครับ สิบสอง สิบสองจุดเก้า นะครับ แหมอีกนิดเดียวจะ สิบสาม นิ้วแล้วนะครับ ความกว้างที่ สองจุดสอง นิ้วนะครับ สันโดยประมาณอยู่ที่ ห้าจุดห้า มิลนะครับ นี่ปาดผิวสวยงามนะครับ นี่ครับ งานทิ้งผิวไฟ ปาดผิวเนียนๆ ด้ามลายคลื่น นี่ด้ามไม้พยุงนะครับ สวยงามครับ นี่เป็นส่วนของรากไม้นะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ เล่มที่สี่ครับ กึ่งเหน็บกึ่งกุลคานะครับ นะครับ สวยงามนะครับ ความยาวโดยประมาณนะครับ สิบสอง นิ้วครับ ความกว้างอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง นะครับ สัน หก มิลไล่ปลายนะครับ นี่ทำคมหลอกนะครับ ตรงสันนะครับ นี่สวยงามนะครับ ปาดผิวด้านซ้ายด้านขวาเท่ากันนะครับ ด้ามครับสีแดงเข้มนะครับ สวยงามนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทครับ เดี๋ยวเรามาดูเล่มที่ผมสะสมไว้นะครับโอ้สะสมไว้เยอะครับ มาเชเต้นะครับ แคมมาเชเต้ สิบสอง นิ้วนะครับ ความยาว สิบสอง นิ้ว ความกว้างอยู่ที่ สองจุดสาม นะครับ สันอยู่ที่ ห้า มิลครับ กรีดร่องเลือดนะครับ ตรงสันมีดนะครับ สวยงามนะครับ นี่ดูด้าม นี่ครับ นี่เราไม่มิดที่ติเลยนะครับ ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ถูกใจก็ช็อปไปได้เลยนะครับ ถ้าว่าแพงก็ผ่านก่อนนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ งานลุยๆนะครับ ตัวนี้งานลุยแบบปานกลางไปจนถึงค่อนข้างจะหนักได้นะครับ ตัวนี้เป็นทรงอีเนปนะครับ นี่ทรงมีดเดินป่าทรงอีเนป ความยาวอยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้วนะครับ ความกว้างอยู่ที่ สองจุดสอง นะครับ สันประมาณ ห้าจุดห้า มิลไล่ปลายนะครับ สันจะทำคมหลอกตรงนี้ครับ เพิ่มนะครับ เพิ่มความสวยงามนะครับ เพิ่ม body แล้วก็กรีดร่องเลือดนะครับ แต่งเว้านะครับ นี่ตรงเอวมีดแต่งเว้าแล้วก็เจาะรูร้อยเชือก หลอกไว้อีกหนึ่งรูนะครับ รูร้อยเชือกจะมีอยู่สองรูนี่ท้ายนี่อีกหนึ่งนะครับ สวยงามมาก มีดรุ่นนี้ผมต้องชอบสันประมาณนี้แหละครับ ห้ามิล ห้าจุดห้า เลยครับ ผมจะไม่ชอบหนัก มันใช้งานแล้วมันใช้งานสนุกนะครับ หนักเกินไปทำไมไม่ไหวครับ เบาๆเนี่ยครับ นี่นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ เอาเล่มสุดท้ายอีเน็บนะครับ อีเน็บนะครับ ยาว สิบจุดแปด นะครับ กว้าง สองจุดสาม สันประมาณ ห้าจุดห้า มิลไล่ปลาย ทำไมถึงแพงนะครับ เพราะว่าเก็บงานดีมากครับ เนียบเลยครับ กรีดร่องเลือดซ้ายขวานะครับ เนียบจริงๆนะครับ ด้าม สวยงามนะครับ เนียบนะครับ นี่แหละครับ ราคานะครับ ราคานะครับ เล่มที่หนึ่ง สอง สาม สี่ งานทิ้งผิวไฟนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาท พร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับ เป็นราคาโปรโมชั่นนะครับ นี่ก็ราคาโปรโมชั่นนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย ครับ ปกติอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย จนถึง สองพัน นะครับนี่นะครับ งานสะสมเนี่ยนะครับ คัดเกรดพิเศษเลยนะครับ เล่มที่ขัดขาวนะครับ เล่มที่ห้า หก เจ็ด นะครับ สามเล่มเนี่ยราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท พร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับ นะครับ ชอบเล่มไหนเลือกเล่มนั้นนะครับ ไม่ได้มีใครบังคับซื้อนะครับ นะครับ ของอย่างนี้นะครับ ชอบแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ อย่างของผมชอบสามเล่มเป็นพิเศษ ตรงนี้ผมก็ชอบเนี่ยสองเล่มนี้ผมก็ชอบมากนะครับทรงแบบนี้นะครับ สไตล์ส่วนตัวชอบอยู่แล้ว สมัยก่อนนะครับชอบแบบนี้นะครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนมาชอบทรงประมาณนี้นะครับ อ่ะเอาละครับ เอาเป็นว่ารายละเอียดอยู่ใต้คลิปนะครับ ทั้งเบอร์โทรศัพท์และ ไอ ดี ไลน์ นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปแค่นี้ครับ สวัสดีครับ